มาสู้
มาเจอโต ทำไมยิมตัวเองไม่เชียร์เชียร์ยิมใครเนี่ย
มาสู้สู้
เฮ้ย มาโตโต
มาสู้ เอ้ย มาสู้มาสู้ มึงเถอะดิเดี๋ยวกูจะ มาเตะหัว เปิดหัว หัวหาหน้าเตะ เตะเยอะๆเตะเยอะๆ
สต็อปก่อนบ้าง
ลงมา
ดูโค้ชแม่งโคตรลุ้น ว่าติดฝนอยู่
นี่อันนี้รุ่นอะไร อายุเท่าไหร่
ยังมออยู่เลยม.2ไอ้สัส
หน้าเหมือนกันปะ
ออกไปแล้ว ไหมหน้าเหมือนกันนะ
เหมือนกันปะ
เอ้ย
ไปล้อมให้เขาเตะทำไม
ขึ้นดิ
หัวหัว ไอ้มอส
ตื่น อ้า
ไม่ได้แต่ตบไว้ก่อน
โอ้ยเหี้ยแดงที่สองแล้วอ่ะ
เทปเทป ขึ้นหัวเหยียบหน้าเลย
เหยียบหน้ามัน
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าแทงเข่าลงตรงเหยียบลงมา ตบลงมา
ต่อมัน
ตบลงมาตบลงมา ไอ้กูลงโค้ชไอ้สัตว์เตะกัน ขึ้นหัวขึ้นหัว หัว หัว
ไม่ได้เลย
ไอ้มอสหัวดิแย่หัว
แม่นย้อนแม่น
หัวแย่หัว
เบรกก่อนแล้วเบรกก่อนแล้วเบรกก่อนแล้ว ระวังตัว
ไปมา มึงไปหัวอะไรตอนจบ
ยอดกับมอส
ใช่เหรอ
เออ ยอดกับมอสไอ้สัตว์
อันนี้แมตช์ที่เท่าไหร่
29ลูก จัดยอดกับมอสเอาให้ตายไป ไม่ยอดก็มอสนั่นแหละ
มอสเหยียบหน้า
ไอ้
เอาไหมเอาไหม
เออ
มึงโดนแน่กลับมึงโดนแน่กลับมึงโดนแน่กูซัดแน่ไอ้สัตว์
เป็นอะไรของมึง
เดี๋ยวมึงโดน
มอสโตโต เอ้ย นั่นแหละ ยังไม่จบอีกเหรอวะไอ้สัตว์ โอ้ย
มาเถอะ มา
เอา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 
ทีมแน่ทีม
เออเอาเอา โดนเจาะยาง เออ มอสโตโต เอ
4,000 4,000 มา พอแล้ว 0-0 แล้ว